ไปดูเรื่องของอิทธิพลพายุราอีกันบ้าง แม้ว่ากำลังของพายุจะอ่อนแรงลงไป แต่ว่าน้ำท่วมตอนนี้หลายพื้นที่อย่างน่าห่วงนะคะ โดยเฉพาะที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยคุณผู้ชม ตอนนี้น้ำท่วมสูงค่ะ ถนนไม่สามารถสัญจรไปมาได้ หลายโรงเรียนประกาศหยุดเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนเดินทางไปเรียนไม่สะดวกค่ะ ไปดูที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยช่วงเช้ากันก่อนนะคะ ตั้งแต่เช้าน้ำในแม่น้ำหมันที่ไหลผ่านตัวอำเภอเพิ่มสูงขึ้นมาจนถึงขั้นล้นตลิ่งค่ะและก็เข้าไปท่วมชุมชนเขตเทศบาลตำบลด่านซ้าย ความสูงของน้ำนี่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรทีเดียว ถนนไม่สามารถสัญจรไปมาได้ โรงเรียนอนุบาลด่านซ้าย โรงเรียนด่านซ้ายถูกน้ำท่วม ผู้อำนวยการประกาศสั่งหยุดการเรียนการสอนอย่างไม่มีกำหนดด้วยนะคะคุณนัท
ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะฮะบริเวณหมู่บ้านรอบนอกก็ถูกน้ำท่วมครับมีความเสียหายประมาณสี่ร้อยหลังคาเรือนนะครับคือน้ำที่มันล้นมาจากแม่น้ำหมันเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเอ่อล้นเข้ามาท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำแล้วก็ไปท่วมพื้นที่ทำเกษตรครับได้รับความเสียหายในวงกว้างเหมือนกันนะครับตอนนี้ทางจังหวัดก็เลยแจ้งเตือนให้ส่วนราชการผู้นำหมู่ผู้ผู้นำหมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนคอยติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากฝนในพื้นที่เนี่ยนะฮะยังตกอย่างต่อเนื่องประกอบกับอาจจะมีมวลน้ำจากทางตอนบนซึ่งมาจากเขตอุทยานแห่งชาติภูหินล่องกล้าแล้วก็พื้นที่ตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายซึ่งก็เป็นต้นน้ำของแม่น้ำหมันกำลังไหลมาสมทบกับมวลน้ำที่มาจากพื้นด้านล่างนะครับโดยที่เทศบาลเมืองหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
ก็ไม่ต่างกันฮะทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็ได้ประสานงานไปยังเจ้าที่พื้นที่อำเภอหล่มสักนะครับรวมไปถึงตำรวจมาคอยอำนวยความสะดวกครับให้กับพี่น้องประชาชนขนย้ายสิ่งของออกจากบ้านรวมไปถึงโรงพยาบาลหล่มสักนะฮะตอนนี้ก็เกิดน้ำท่วมเหมือนกันต้องไประดมกำลังเจ้าหน้าที่มาช่วยกันขนย้ายของจากโรงพยาบาลเนื่องจากโดนน้ำไหลเข้ามาท่วมอย่างหนักนะครับเป็นมวลน้ำจากทางตอนเหนือนะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนที่สุโขทัยนะคะ ตอนนี้อิทธิพลพายุราอีก็ทำให้น้ำในแม่น้ำยมเอ่อล้นตลิ่งขึ้นมาค่ะ เข้าท่วมบ้านเรือนริมน้ำบางส่วน พร้อมกับไหลเข้ามาท่วมผิวการจราจรบนถนนจรดวิถีทอง ซึ่งอยู่ด้านหน้าโรงเรียนบ้านปากแควนะคะ ระดับน้ำที่สูงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร แต่ว่าเป็นระยะทางค่อนข้างยาวนะคะ รถเล็กตอนนี้สัญจรได้ยังสะดวกอยู่ แต่ว่าต้องขับด้วยความระมัดระวังค่ะ ทางจังหวัดสุโขทัยออกมาประกาศแจ้งเตือนประชาชนสองฝั่งแม่น้ำยม ให้ติดตามระดับน้ำอย่างใกล้ชิดในตอนนี้ พร้อมทั้งสั่งการทุกหน่วยเลยนะคะ ให้รับมือเรื่องของน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะช่วงค่ำของวันนี้คุณผู้ชม ปริมาณน้ำจะเพิ่มขึ้นมาก เพื่อทำการช่วยเหลือให้ทันท่วงทีนะคะ